เรื่องของการใช้รถใช้ถนน
ค่ะ
เรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อคุณผู้ชมครับวันนี้หยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องแรกเนี่ยเพราะว่าต้องระมัดระวังการขับขี่บนท้องถนนปฏิบัติตามกฎจราจรให้ถูกต้องนะครับพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ครับเป็นพ่อค้าไอติมรายหนึ่งขี่รถไอติมเนี่ยเป็นรถพ่วงข้างเนี่ยครับปรากฏว่าหวังจะย้อนศรแต่ว่ามันไม่ทันคุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุแต่ยังเคราะห์ดีที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพจะเห็นรถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะครับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเป็นรถขายไอติมจอดรอจังหวะตรงช่องทางขาเข้าถนนคู่ขนานก่อนที่จะพุ่งข้ามเลนครับจะไปย้อนศรอีกฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
อื้อฮือ
เนี่ยครับรถยนต์ที่เข้ามาทางปกติเนี่ยเบรกไม่ทันครับพุ่งชนอย่างจังเลยครับกระเด็นทั้งรถทั้งคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มสักที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสภาพนี้พังเสียหายครับวัสดุอุปกรณ์ในการขายไอติมเนี่ยกระจายเกลื่อนพื้นไปหมดครับ แล้วก็มีชายวัย ห้าสิบ ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บก็ช่วยกันปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่นะครับ ส่วนรถยนต์คู่กรณีครับก็อยู่ในสภาพได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันครับคนขับก็ยืนรอให้การอยู่ก็ยังอยู่ในอาการตกใจเลยนะครับโดยระบุว่าตนเองเนี่ยก็ขับรถมาในเลนขวาสุด
ค่ะ
คาดว่าตอนนั้นเนี่ยคนขายไอติมเนี่ยน่าจะ มาไม่ทันสังเกตว่ามีรถยนต์ที่เข้ามาทางตรงอยู่
อืม
แม้ว่าจะพยายามจะเบรกเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยระยะเนี่ยคุณผู้ชมครับคนขับรถยนต์บอกมันกระชั้นชิดเกินไปเบรกไม่ทันครับแต่ตอนนั้นเบรกแล้วนะเบรกเต็มที่แล้วนะครับขณะที่ตำรวจสภ.หนองไผ่ก็เก็บพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ โอ้โห
อันตรายมากเลย
อันตรายอันตรายต้องระมัดระวังนะคะคุณผู้ชม